ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยฮานอยสองตัวเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานแนวทางหวยฮานอยนะครับ สองตัวเน้นรูดนะครับ ก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมผิดหวังนะครับ ก็ให้เด่นอยู่ที่ ศูนย์ กับ หก นะครับ ก็มานะครับทั้งคู่เลยนะครับ ก็เก็บเข้าโต๊ดเมื่อวานนะครับ สำหรับ หก นะครับ ก็จะมา สี่หกหกสี่ นะครับ ในรอบปกติหรือว่านอยรัฐบาลนะครับ สำหรับ ศูนย์ ก็มา ศูนย์เจ็ด นะครับ ในนอย วี ไอ พี นะครับ เกียบเข้าโต๊ดก็คือ สองเจ็ดศูนย์ นะครับ เลขที่ออก ศูนย์สี่หก นะครับ ก็ไปเข้าโต๊ดเฉพาะรอบเม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียวให้ ศูนย์สี่หก นะครับ ไลฟ์สดตอนเช้านะครับ สำหรับฮานอย สำหรับลาวพัฒนานะครับ ก็เข้านะครับ มาเด่นอยู่ที่ศูนย์นะครับ ก็เข้า ศูนย์เก้า ศูนย์สาม ล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยลาวเข้าด้วยกันหมดเลยนะครับ งวดนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็โชคดีสองเด้งเลยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มางวดนี้นะครับ สองตัวเด่นๆนะครับ ก็คืออยู่ที่สอง กับเจ็ดนะครับ สายวิ่งสายรูดรูดสองกับเจ็ดนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่นสองนะครับ ก็จะเจาะอยู่ด้วยกันนะครับ สี่คู่นะครับ ก็จะมีสองห้านะครับ สองศูนย์นะครับ สองเก้านะครับ แล้วก็สามสอง สำหรับเด่นสองนะครับ ก็เจาะสี่คู่นะครับ สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับ เพื่อความชัวร์ สำหรับเด่นเจ็ดนะครับ ก็เจาะสี่คู่เหมือนกัน ก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ หกเจ็ด แล้วก็เจ็ดสามนะครับ สำหรับเด่นเจ็ดนะครับ สำหรับเบิ้ลวันนี้ก็อาจจะมีให้เห็นนะครับ เมื่อวานแอดมินก็บอกแล้วว่าจะมีเห็นมีจริงๆนะครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็เก็บออก ศูนย์ศูนย์ นะครับ ออก ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ถ้าศูนย์มาข้างหน้าก็เบิ้ลสองเลย งวดนี้ก็มีนะครับ ระวังด้วยนะครับ เบิ้ลนะครับ ก็ระวัง สองสอง เจ็ดเจ็ด แปดแปด ห้าห้า นะครับ สำหรับชุดเบิ้ลนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนี้ก็ขอเข้าโต๊ดอีกนะครับ เข้าสามตัวตรงเลยนะครับ เด่นๆนะครับ ก็จะมี สองเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดสาม หกเก้าสอง แล้วก็ หนึ่งสองห้า นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทาง ชุดสามตัวตรงนะครับ ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ ไลฟ์สด ห้าโมงเช้านะครับ เม็ดเดียว สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ